ที่นี่นะครับเป็นโรงงานปูนนะครับผม แต่ก่อนเนี่ยมีพนักงานเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ มีอยู่วันหนึ่งนะครับเขาจัดงานปีใหม่ แล้วต่างคนต่างเมานะครับฆ่ากัน อยู่ภายในบริเวณจุด เห็นคือที่ผมชี้นะไหม นั่นแหละ อยู่ห้องนั้นนะครับ4 ศพ ชี้ดูดิ หมาหมาหมา หมา เชี่ย ชี่มีบ่อด้วยเวย บ่ออะไรวะเนี่ย ใช่ไหม เฮ้ย เฮ้ย อะไรตก ไอ้เชี่ยหลังคามันไม่ผุนี่หว่า เฮ้ยเนี่ยทุกคนดูดิ ไอ้เชี่ยตอนแรกนึกว่ากระเบื้องตกหรือหลังคาตกนะเว้ย หลังคาแม่งก็อยู่สภาพปกติ ครับ ฮะ ไม่มีใครอยู่ป่ะ มีใครอยู่ไหมครับ พี่มีคนจรป่ะครับ ไอ้เชี่ยเดี๋ยวนะ กูได้ยินเสียงกิ่งไม้ขยับ แต่แถวบริเวณข้างในเนี่ย มันมีเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กโอ้โหมีจอมปลวกด้วย เฮ้ยมีจอมปลวกด้วย ไปด้วยครับนะทักแชทมานะครับ เรายินดีเนี่ยเห็นไหม ไอ้ที่จอมปลวกเว้ย เฮ้ย มีใครได้ยินเสียงก๊อกแก๊กเหมือนผมป่ะ เนี่ย ไอ้ที่ไม่ใช่มีงูนะ มีใครอยู่ไหมครับพี่ กูถามคนกูไม่ได้ถามหมาโอ้ย เห่าอยู่นั่นน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะผมเริ่มไม่แปลกใจแล้วว่ะ คือเอาตรงๆนะเว้ย ผมรู้สึกแปลกๆอยู่แถวๆเนี่ยเพราะว่า มันมีเสียงก๊อกแก๊กเสียงกิ่งไม้อะไรสักอย่างหนึ่งอะนะครับ อยู่ตลอดเวลาเลย แต่ตอนนี้ผมยังไม่เห็นคนผมยังไม่เห็นหมานะ โอ้ย ผมไม่รู้ว่านี่มันคืออะไรนะทุกคน แก้วเหรอ ไม่ใช่แม่งใหญ่ว่ะ ใหญ่จริงๆใหญ่จริงๆ4 2 3ใจค่ะดูแลตัวเอง ขอบเฮ้ย ขอเชิญดวงวิญญาณผู้ที่เสียชีวิตที่ฆ่ากันตายอยู่ในบริเวณ โรงงานแห่งนี้ ช่วยออกมาปรากฏร่างปรากฏกายหรือทำเสียงอะไรก็ได้ยินไปพร้อมกันด้วยครับสาธุ ว้าว เชี่ยกลัวก็กลัวก็กลัว กลัวก็กลัวนะจริงๆเอาตรงๆเลย ใจแม่งแป้วๆไงไม่รู้อะ บรรยากาศแม่งผิดกับข้างนอกมากเลย แอ ใหญ่มากอะที่เนี่ย มึงยังไม่เลิกเห่ากูอีกเหรอ ระวังงูครับโอเคครับผมโอเคครับ นี่ดูดิเดี๋ยวผมซูมไฟให้ดูนะว่า แม่งกว้างขนาดไหน เนี่ยเห็นไหม ดูความลึกของมันดิ ดูความลึกของตัวโรงงานดิ สุดติ่งกระดิ่งแมว หมาเห็นผี ไม่ได้เห็นผีแล้วมันเห่านะครับมันเห็นกูนี่แหละครับแล้วมันเห่า เชี่ยบ่ออะไรวะเนี่ย เฮ้ยทำไมบ่อมันเยอะอย่างเงี้ย บ่อเขาเอาไว้ทำอะไรวะ ใช่ป่ะ ได้ยินป่ะ อะไรวะ โอ้ย อันนี้มันคืออะไรวะเดี๋ยวนะ ผมอยากให้ทุกคนเห็นว่า เดี๋ยวนะทุกคนช่วยกันดูนะว่ามันคืออะไรนะครับ ผม เขย่งไม่ถึงนะ คืออะไรวะมันเป็นบ่ออะ เฮ้ยมันเหมือนบ่ออะไรสักอย่างนึงอะ ไม่ถึงว่ะไม่ถึง โอ้ย นี่คืออะไรวะ ผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ นี่เนี่ยมันเป็นบ่อเว้ย คล้ายๆบ่ออะไรสักอย่างนึงอะ ระวังร่วงโอเคครับผม อันนี้ผมมาดูข้างๆบ่อแล้วนะ มันมีรอยผุอยู่พอดี ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่ามันบ่อเขาไปทำอะไร สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับนะ เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ใช่ไหม ไอ้เสียงโคตรดังเลย โรงงานเก่าเหรอครับใช่ครับผม โรงงานข้างๆเนี่ยเขาบอกว่า เขาเปิดมา15 ปีแล้ว ที่เนี่ย ถูกปล่อยทิ้งร้าง ตั้งแต่ก่อนที่เขาจะเปิดบริษัทก่อนที่เขาจะเปิดโรงงานข้างๆอีกนะครับ เฮ้ย พี่เดินคนเดียวใช่ครับผม ไอ้เหี้ยข้างในแม่งไม่มีลมเลยอะ จริงๆข้างในแม่งไม่มีลมให้หายใจเลย โคตรอึดอัดอะตอนเนี้ย แล้วดูสภาพดิ สวัสดีครับ มีใครอยู่ไหมครับ ไฟอะไร อันนี้ไฟฉายครับผมไฟฉายครับ ที่ผมอยากจะส่องเข้าไปนะ พยายามจะส่องเข้าไปเพื่อให้ทุกคนดูว่ามันไม่มีอะไรนะครับ เจอคือเจอไม่เจอคือไม่เจอนะ เรามาเพื่อพิสูจน์นะครับตามสถานที่รกร้าง เดินสองคนแม่งไม่เฟี้ยวนะครับ เดินสองคนผีกลัวเชื่อกูดิ ใช่ไหม สองคนผีกลัวเว้ย ยูฮู ทำไมไม่ตอบ โรงแรมติดถนนในซอยครับ ไม่มีใครใช่ครับ น่าลุ้นดีครับใช่ใช่จริงๆนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับในความคิดของผมผมเชื่ออย่างนั้นจริงๆว่าการเดินคนเดียวนะครับมันต้องมีหาอะไรออกมา มันต้องมีเสียงอะไรออกปรากฏออกมาบ้างแหละนะครับ เดินคนเดียวผีชอบ ผีชอบเลยนะครับผีออกคนเดียว อ่ะโอเคครับ